ล้อหลังครึ่งล้อ โอ้ตรงนี้มีน้ำอยู่อีกนะ ตู้ตัดหญ้าแขวน ดีที่เป็นตู้ตัดหญ้าครับ ไม่กระดิกเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับ เราจะออกไปลาก M70 กันนะครับ M70 ติดหล่มอีกแล้วครับส่วนนิวจอนต้าผมก็ซ่อมกระบอกยกหลังอยู่นะครับวันนี้เนาะก็ไม่ได้ออกทำงานครับ เราก็จะพา LC708 ไปทุกคน ไป พวงมาลัยถลอกหมดแล้วครับ ว่าจะเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวกลัวเมียด่าเดี๋ยวต้องสั่งใหม่ต้องสั่งใหม่ โอเค ไป เกียร์สอง เผาหน้าปิดยังเผาหน้าปิดแล้ว ครับเกียร์สี่ ไป โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในแปลงครับ เอาละครับเรามาถึงแปลงแล้วนะครับเรายังไม่เห็นเลยนะอ๋อนู่นนู่น M70 ครับจมอยู่ตรงนู้น ปึ๊บนี่ทางเข้าของเราทางนี้นะครับเข้าจุหรือเปล่า ก่อนรีสับเกียร์ก่อนไปเกียร์สอง นี่แปลงนี้เราก็มาลงงานปีใหม่นะครับก็แปลงแรกของปีนะ รถก็โอ้ยรถก็ติดหล่มเรียบร้อย แถวบริเวณนู้นมันมีน้ำเยอะนะทุกคนแถวนั้นนะ 70อยู่ไหนอ๋อนู่นไงทุกคน ตรงนี้ก็เป็นหญ้าวัวนะครับหญ้าที่เขาปลูกให้วัวกิน สายวัดรอบขาดซะแล้ว นี่บริเวณนี้มันแฉะๆมีน้ำ อ๋อน้องมันวิ่งยาวเลย นู่นไง70จมอยู่แล้ว แหมแค่นี้ไม่น่าติดจริงนะ อ๋อคำทอง หลักไปไหน หลักไปนะ ไปนะวะนะ หลุมโคตรเยอะเลย47ไม่รู้จะลากขึ้นหรือเปล่านะทุกคน ลงไปดู ปึ๊บ นี่ครับ อ๋อดินมันนวล แปลงขึ้นมาแล้วแหละแต่น่าจะไม่พ้น ล้อหลังครึ่งล้อ โอ้ตรงนี้มีน้ำอยู่อีกนะ ตู้ตัดหญ้าแขวน ดีที่เป็นตู้ตัดหญ้าครับ ล้อข้างนี้ไม่เท่าไร แต่ขอจะอยู่หรือเปล่า นี่ครับวันนี้เราก็พาโซ่ G80 LT ขนาด 10 มิลมานะครับ เหมาะกับงานลากดึงยก สั่งได้ที่เพจรถไถสายใต้เลยครับ น้องกล้องมันนู่นแล้วก็ก่อยดึงรับมา ดึงกลับมาแล้วก่อยวินไหนท่านนี้ อันยาวยาวเร่ง ดึงมาเลย โซ่ 10 เมตรวันนี้เอามา ขึ้นหรือไม่ขึ้น ขึ้นหรือไม่ขึ้นเดี๋ยวต้องมารอดูกันครับน่าจะขึ้นเลยทุกคน เพราะว่ามันก็จมไม่ได้เยอะนะแค่แขวนท้องนิดหน่อยแค่นั้นเองครับ เกียร์ โลเสาหน้า โล3ไปขึ้นหรือเปล่า อ่ะ ขึ้นไม่ขึ้น โอ้ โห ไม่กระดิกเลย อู้หู ไม่ขึ้นวะ เดี๋ยวเปลี่ยนลายเปลี่ยนลาย เปลี่ยนลายใหม่ โอ้โห เดี๋ยว เปลี่ยนลายเปลี่ยนลายใหม่ จมหนักขึ้นแล้ว โอ้โหดูครับขุด ขึ้นแล้ว ขึ้นมาแล้ว ยาฮู โคตรโหด ขึ้นมาแล้วครับ สุดเกิน โคตรแรงเลย โอ้ยเหนือกว่าไม่เกิน เปลี่ยนกัน3เลน นี่ โอ้ยนี่ครับหลุม ไม่ง่ายเลยทุกคนรถติดนิดเหนื่อยเหนื่อยถ้าเกิดนี่ดีนะลากขึ้นแค่นี้นี่ลากไม่ขึ้นนี่เหนื่อยเลยนะ เอ้ย ได้ไม่รุดล่ะ เป็นน้ำเลยข้างหลัง
นะ
ไอ้นู่นเนี่ยวิ่งมันดูกันได้น้องวิ่งยาวแบบนี้ วิ่งข้อมันวิ่งยาวเดี๋ยวว่าเล่ๆล้นนะ
นั่นแหละว่าครอบเลย
เออ
ครับก็เอง
ลองเล่ถ้าเลือกมาก็ก่อยต้อยเทียบน้อยๆ เล่ต้อยตึงตานู่นกันใช่ไหมครอบนู่นกันใช่ไหมเก็บครอบนี้เลยใช่ไหม ตรงกลางกันนะเก็บไหมตรงกลางหน้าตัดกันไหม
ไม่
ไม่ใช่ไหม
ไม่ปีเดียว
อ๋อ
อันนี้ก็เว้นก็แต่งหน่อยตัวง่ายได้ไหม
เออ
เราเจ็บนี้ แค่นี้แหละครบสาร
เออแล้วตึงนู่นครอบนู่น ตีรอกกัน
ฮะ
ตีรอกตึงกัน
เราไม่ต้องไปดัน เดี๋ยวไอ้ตัดเจ็บนี้
อ๋อกลึงนึงเลยใช่ไหม
มันเจ็บเดียวยึดไปแล้ว
เออ
เก็บไปนี่แหละเก็บโต๊ะก็
จังหวะเก็บตีรอกกันหน่อยกันอ๋อตอนนี้ใช่ไหม
อันนี้ก็แต่งหน่อยตัวง่ายมันไป
อ่ะโอเค ให้รถทำงานต่อครับทุกคน ไปเราก็ เดินทางกลับไปซ่อม M95 กันต่อครับ ติดเราหน้า เกียร์2ยกกันโยก ไปครับ โอ้ยกล้อ ยกล้อได้ผมยกไปแล้ว อ่ะโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็พา L47 นะครับ ออกมากู้ M70 ติดลมอย่าได้ติดอีกนะน้อง <laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ